ครับอยู่กับผมช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผม พบกันอีกคลิปนึงนะครับผมก็ ก่อนหน้านี้ก็เป็นคลิปรถดำนะครับผมตอนนี้มาเป็นคลิปกันชนเจ้ากะทินะครับโดนหมกแล้วครับ ช่างกาบหมกให้สนิทแล้วครับไม่รู้สนิทหรือเปล่านะครับ นี่ครับ
โอ้ระดับข้ามหมดแล้วแต่มันยังไม่สนิท
เผลอแป๊บเดียวครับขับรถออกไปแป๊บเดียว แชทใหม่ทีนึงบอกเสร็จแล้วครับ ครับ ก็ ยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวรอครับ นี่ครับ กันชนเจ้ากะทิ ตัวนี้เป็นกันชนแท้ครับ ตัวที่ใส่อยู่เป็นของเทียมครับผม นี่นะครับ ให้ดูความเงางามของสีนะครับ นี่ครับ โดนหมกครับโดนหมกนี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี้ชิ้นที่ว่าปิดข้างหน้านะครับ นี่นะครับชิ้นที่ปิดข้างหน้าตรงรูโบตรงนั้นนะครับ สองชิ้น นี่ครับ ตามก็หลังจากดำดินก็มาจอดเช็คลมยางอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งต่อครับ ส่วนช่างกาบนี่ครับก็ ทำอะไรครับขายอะไรนะครับ นี่ครับ มีเป็นอะไรมือสองมือสามมือสี่ก็ว่ากันไปครับ พ่อค้าครับพ่อค้า อันนี้ก็ต้องควบคุมการบินด้วยนะครับต้องมีหูฟังตลอด นี่ บิว เนี่ย ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมคลิปนี้สั้นๆครับผมก็สรุปก็เดี๋ยวตอนใส่ก็จะทำคลิปอีกทีครับผม
โอ้ยเหม็นรถลูกพี่ว่ะ
เดี๋ยวตอนมาใส่ก็จะทำคลิปอีกทีนึงยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผมแล้วขอขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ
พี่ไปไหนอ่ะ ผมว่าอยากอยู่ร่มขึ้นหน่อยเย็นๆหน่อยลูกพี่เอารถมาจอดเหม็นอึ้งเลย
ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ว่าใส่คนเนี่ยนั้นกินเบรกกินคาดเลยไม่รู้เหม็นอยู่นี่